ผม โอ้โหนี่ครับ
แล้วจะปลดอ๋ออันนี้นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเอง
อันนี้เหรอ ตะกร้อเหรอ หรือเบ็ดธรรมดาเนี่ย
ไม่ไม่ อะไรธรรมดา
อ๋อผูกขนมปัง
ครับ
หน้าดินเหรอ
นาดิน
โน่นมันไปตกไหนนู่น
อยู่นี่เหรอ
ผมนี่บ้านแฟนผม
อ๋อ
เขาอยู่นู่นแหละ
อ๋อ
ไปไปมาก็เนี่ยหน้าบ้านประจอยเนี่ย เนี่ยตัวกูส่งรูปไปแล้ว อ๋อเออเดี๋ยวกลับบ้านค่อยดูเดี๋ยวเอาไปวิ่งงานละเนี่ยช่วยงานเอาปลาขึ้น
โอ้
เออห้าโลกว่า
โห
เออเออ เออแค่นี้
กลับบ้านเลยเนี่ย
อ่ะแล้วเอาไปไว้ที่ไหนอ่ะ เอาไปปล่อยเหรอ
โอ้โหตัวขนาดนี้คงไม่ปล่อยแล้ว
กินเลย
<laughs>
กลับบ้านเลย
ครับ
เดี๋ยวตาย
ตายก็ทำไง
เออ รู้แต่ใหญ่จริง ตัวนี้ เนี่ยผมก็ตก มาดูเลยเจน
โอ้นี่มันขาดวันนั้น ตัวนี้หรือเปล่า นี่ก็สายนั่นเลยนะสาย พี อี เส้นใหญ่เลยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ไม่ไหว ตก ไม่ได้จับ เดินตามดู
ครับครับผมหมายเดิมครับ ไม่ได้ตั้งกล้อง
เออ ตัวห้าโลกว่าไอ้นี้
ครับผมเนี่ยครับ
ฮะ ไหนเจนเข้าบ้าน
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมต้องกลับแล้วครับ ครับผม หมายเดิมนะครับที่เมื่อเคยมันขาดสามตัวครับ ที่ขาดไปครับตอนนี้คือเปลี่ยนสายใหม่เป็นตะลิงบ้างเป็น พี อี เส้นใหญ่ครับ ถึงอยู่ถ้างั้นไม่อยู่หรอกครับเนี่ย ครับ คนเดียวเหมือนเดิมมาดีจังหวะ เขาขับรถผ่านมาเขาช่วยครับ ครับผมกลับแล้วครับ ครับผม ครับผม เจ็ดโลครับ ครับผม
ลืมอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรเราเจอก็เจอก็ถามเขาหน่อย เจอก็บอกว่ารู้แล้วก็เขาหน่อยกันนะ
ครับผมนี่ครับ
เจอก็เจอแกเพราะว่า
ตกมาได้ครับ
ใส่ผิด
เจ็ดโลครับ
ถอดมาใส่อันนี้
ตัวที่หลุดไปวันนั้นแหละ
ที่แรกจะใส่ไม่ตรงอันนี้
เพราะเบ็ดยังคาอยู่เลยผมไปซ้ำครับ
น็อตรายการมันอยู่นี่แน่ เพราะว่า
ครับผม
พอมาใส่ตรง
รุดยึดไปเอารถยึดมานี่เลยบอกนั่นเลย เออเนี่ยมานี่เลยตรงนี้เลย เออ
โอเคครับ
ครับผม
ยังยังไม่ได้กินปลายังไม่ได้กินเลย
ครับ ครับผมเจ็ดโลครับ
กินมันสิบวันทำไมอยู่แค่เก้าวัน